สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ MG A List บางนากมสิบสาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่นนะครับ ด้านหลังของเราเป็นรถรุ่น
MG ZS ครับผม
อ่า ตอนนี้นะครับก็ใครๆหลาย ๆ คนก็กำลังมองหารถไฟฟ้านะครับ แต่ว่า MG ZS นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะครับ นี่ครับเป็นรถครอบครัวนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ การใช้งานดูแลง่ายนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาบอกแคมเปญนะครับโปรโมชั่น
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะก็ต่อเจ้า MG ZS นะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับผมหรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ
ส่วนในเรื่องของแถมนะครับผมตัว
อ่า
MG ZS
เราแถมอะไรบ้างจัดหนักจัดเต็มเลย
เราแถม ประตูท้ายไฟฟ้าให้คุณลูกค้านะครับผมยังแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังพร้อมชุดแต่งรอบคัน
หรือเลือก ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่าใช่
เอาอย่าง ให้สองอันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมเออต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม
อ่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม และถ้าเกิดคุณลูกค้าจองวันนี้นะครับผมจองวันนี้แถมฟรีกล้องบันทึกหน้าหลังไปให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งชุดฟรีๆไปเลยครับผม
ใช่นะฮะอ่าถ้าใครถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจ MG A List บางนากมสิบสามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครยังอยากสัมผัสตัวรถนะครับ อยากจะมาทดลองขับนะครับ ก็มาทดลองขับได้นะครับ เรามีรถทดลองขับทุกรุ่นเลยนะฮะยังไงวันนี้พวกเรา
ขอลาไปก่อนนะครับผม
สองคน อ่าต้องลาไปก่อนครับ แต่อันนี้มันมาทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไร
เออมาให้